สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมตัวของเมสซี่และโรนัลโดเนี่ยก็ได้เจอกันอีกครั้งแล้วถูกไหมนะครับเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสุดพิเศษมากๆเลยนะครับผมที่ไปเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือว่าเปแอสเชของเราเนี่ยจะไปเจอกับทีมออลสตาร์ที่รวมระหว่างนักเตะของอัลนาเซอร์แล้วก็อัลฮิลันโดยมีโรนัลโดเป็นกัปตันด้วยนะครับก็โรนัลโดเองก็ยิงไป 2 ประตูเมสซี่เองเนี่ยก็ยิงไป 1 ประตูด้วยเป็นเกมที่เจ๋งมากๆนะครับผมสู้กันสนุกแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะได้เห็นมิตรภาพระหว่างนักฟุตบอลระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นตัวของโดกับเพื่อนเก่าที่อยู่เปแอสเชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลามอสไม่ว่าจะเป็นนาบาสเองก็ตามถูกไหมแล้วก็มีช็อตที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากๆด้วยนะครับนั่นก็คือการเจอกันระหว่างตัวของโดกับเมสซี่ที่ทั้งสองคนเนี่ยก็ทักทายกันอย่างเป็นมิตรสุดๆเลยนะครับผมแล้วเมสซี่เองเนี่ยก็ยังเอาช็อตที่เขาเนี่ยเจอกับโรนัลโดมาลงในสตอรี่ของ Instagram ของเขาด้วยนะครับก็เป็นภาพที่ผมเนี่ยประทับใจมากๆเลยครับผลการแข่งขันเนี่ยก็จบกันไปที่ 5-4 นะครับเปแอสเชสามารถกำชัยชนะไปได้ แต่ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็คุ้มค่าตั๋วมากๆ ทีนี้เองเนี่ยพอเราเห็นเรื่องราวโดกับเมสซี่อ่ะผมก็นึกถึงเรื่องหนึ่งของเมสซี่ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็คิดว่าจริงๆเรื่องนี้อยากจะเอามาเล่าสักพักหนึ่งแล้วแต่ลืมตลอดเลยครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนที่ตัวของเลีโอเนลเมสซี่อยู่ที่ Barcelona ครับเฮ้ยแล้วเมสซี่เนี่ยอยู่บาร์ซ่ามันจะมีเรื่องอะไรกัน แน่นอนล่ะตอนเมสซี่อยู่บาร์ซ่าโหลูกรักถูกไหมใครๆก็รักเมสซี่กันหมดเลยนะครับผมทั้งบาร์ซ่านี่แบบเทิดทูนเมสซี่สุดๆอะแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้ครับเราคงจะไม่ค่อยได้เห็นหรอกนะครับผมเรื่องราวของคนที่ไม่พอใจเมสซี่ในบาร์ซ่าวันนี้เองเนี่ยก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวนี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผมในตอนที่เมสซี่อยู่บาร์ซ่าเองเนี่ยเมสซี่อยู่มาตั้งแต่เด็กเลยถูกไหมแล้วพอเมสซี่เนี่ยได้เริ่มเฉิดฉายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตัวของเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะมีอิทธิพลในสโมสรมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เมสซี่เองก็ช่วยสโมสรได้มากมายมหาศาลด้วย แต่ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมก็มีชายคนหนึ่งที่ไม่พอใจกับการที่เมสซี่เนี่ยมีอำนาจมากสุดๆในสโมสรนั่นก็คือหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ Barcelona อย่างตัวของโรมันโกเมสปอนติ แล้วทำไมเขาถึงไม่พอใจกับอำนาจของเมสซี่กันนะครับเฮ้ยเมสซี่เนี่ยก็เล่นคุ้มไม่ใช่หรือไงกันถึงจะจ่ายค่าเหนื่อยแพงหรือมีอำนาจเยอะเนี่ยเมสซี่ก็ยิงให้ทีมเยอะมากๆแต่ตัวของโรมันเนี่ยเขาไม่ได้สนหรอกว่าผลงานเป็นยังไงแต่เขาคิดว่าเมสซี่เนี่ยหนึ่งเลยไอ้ค่าเหนื่อยที่จ่ายไปเนี่ยมันแพงมากๆการเจรจาเนี่ยก็ต้องดีลผ่านพ่อเมสซี่ซึ่งพ่อของเมสซี่เนี่ยก็เป็นไอ้พวกหิวเงินที่เอาตังค์ไปเยอะมากๆนี่คือสิ่งที่ตัวของโรมันได้พูดไว้แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมในตอนที่ Barcelona เนี่ยเริ่มประสบปัญหาเรื่องการเงินนะครับผมทางบาโตเมลเองเนี่ยนะครับก็ใจดีกับเมสซี่เป็นอย่างมากฟังสิ่งที่เมสซี่เนี่ยแบบต้องการรับฟังคำขอของเมสซี่ทำให้เขารู้สึกว่าเมสซี่เนี่ยเริ่มจะจองหองไปแล้วทำตัวใหญ่เกินนักเตะไปแล้วเฮ้ยแกเป็นนักเตะนะเว้ยแกไม่ใช่ผู้บริหารแล้วก็ในตอนที่ ตัวของบาโตเมลอ่ะจะต้องลดค่าเหนื่อยของเหล่านักเตะนะครับผมเพื่อช่วยเรื่องการเงินของสโมสรเนี่ยเมสซี่เองนะครับก็ยังไปขอบาโตเมลว่าจะลดเงินเดือนใครก็ได้เนี่ยแต่ห้ามลดเงินเดือนของหลุยส์ซัวเรสตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวของโรมันยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่เลยคือแบบว่ามึงมีสิทธิ์อะไรวะอะไรแบบนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่โรมันคิดนะครับจนใช้คำด่าหยาบๆคล้ายๆด่าออกมาใส่เมสซี่เลยนะครับผมและล่าสุดเนี่ยคำด่าเหล่านั้นก็ได้ถูกแฉออกมาผ่านสื่อเอลเปริโอดิโกที่ได้แฉคำด่าว่าตัวของโรมันเนี่ยหนึ่งเลยเรียกพ่อของเมสซี่ว่าไอ้พวกหิวเงินนอกจากนี้เองนะครับผมยังด่าแบบเหยียดเมสซี่ด้วยด้วยความที่เมสซี่เป็นคนตัวเล็กเนี่ยก็เลยจัดเต็มเลยนะครับผมไอ้หนูท่ออันนี้ก็ด่าเมสซี่นะครับผมบูลลี่หน้าบูลลี่ตัวอีกอะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีด่าว่าไอ้ฮอร์โมนแคระด้วยซึ่งเมสซี่เองเนี่ยในตอนเด็กๆเขาก็มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการฮอร์โมนเจริญเติบโตเนี่ยทำให้เมสซี่เนี่ยตัวเล็กนะครับสุดท้ายเมสซี่ต้องบินมารักษาที่บาร์ซ่าแล้วก็เป็นนักเตะของบาร์ซ่าด้วยบาร์ซ่าก็จ่ายค่ารักษาให้ทำให้เมสซี่เนี่ยกลับมามีความสูงได้เหมือนคนปกติซึ่งเมสซี่เองเนี่ยนะครับก็สูงอยู่ที่170 ถึงอาจจะดูเตี้ยในมาตรฐานยุโรปแต่ถ้าในมาตรฐานคนทั่วไปบนโลกเนี่ยความสูงของเมสซี่เนี่ยนะครับผมก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้แบบรับการรักษาเมสซี่อาจจะแบบไม่โตเลยก็ได้อาจจะโตน้อยกว่านี้มากๆตรงนี้เองเนี่ยเขาก็เอาประเด็นตรงนี้มาบูลลี่เมสซี่นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นคำแฉออกมาที่มีทั้งแฟนๆบาร์ซ่าแล้วก็แฟนๆปารีสรวมไปถึงแฟนๆเมสซี่ทั่วโลกเนี่ยก็ออกมาด่าตัวของโรมันกันเต็มไปหมดเลยและณปัจจุบันนี้เองเนี่ยโรมันก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ Barcelona อีกต่อไปแล้วนะครับผมเขาก็เป็นเพียงอดีตหัวหน้าฝ่ายกฎหมายไปแล้วนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกแห่งฟุตบอลเกี่ยวกับตัวของเมสซี่ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันแล้วกันนะครับผมว่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างเดียวไม่ใช่ว่าทุกคนจะรักเขาอย่างเดียวคนที่เกลียดเขาก็มีเหมือนกันนะครับและนี่ก็คงจะเป็นเรื่องราวของคนที่เกลียดเมสซี่ที่สุดใน Barcelona นะครับตอนนี้อาจจะมีคนเกลียดคนนี้ก็ได้แต่แค่มันไม่ได้เป็นข่าวออกมาเราก็เลยไม่รู้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับการอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไปหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ